จิตวิทยาตัดมือที่สามแบบไม่ต้องออกแรง สิ่งที่มือที่สามกลัวแล้วคุณไม่รู้ เขากลัวว่าแฟนเราเนี่ยหลอกเขาครับ เขากลัวว่าแฟนเราเนี่ยไม่จริงจังครับ เขากลัวว่าแฟนเราเนี่ยยังคงรักเราอยู่ครับ เขากลัวว่าแฟนเราเนี่ยหาผลประโยชน์ครับจากเขาครับ มือที่สามเองก็ไม่เคยสบายใจนะที่แฟนของคุณเนี่ยยังติดต่อกับคุณ สิ่งที่จะทำให้มือที่สามเจ็บปวดใจมากที่สุด คือการโชว์กิจกรรมครับ ที่มีเราบวกแฟน บวกลูก บวกความ happy ครับ มือที่สามจะเกลียดที่สุด คือการที่คุณกับแฟนของคุณยังคงทำกิจกรรมร่วมกัน ยังไปเที่ยวด้วยกันไปต่างจังหวัดด้วยกัน ไปทำกิจกรรมร่วมกัน ยิ่งถ้าไปพร้อมหน้าครอบครัวพ่อแม่ลูกต่างๆ จะยิ่งเจ็บปวดใจที่สุด แล้ววันนั้นจะเป็นวันที่เขามีปัญหากันหนักที่สุด มือที่สามจะยิ่งเกิดความคิดตีวนครับ คิดว่าแฟนของคุณไปหลอกเขา รู้สึกว่าแฟนของคุณไม่จริงจัง รู้สึกว่าเขาคงรักกันดี เขาคงมาหาผลประโยชน์จากเรา มันจะยิ่งคิดมาก มันจะเกิดความคิดลบๆ มันจะเกิดความคิดตีวน มันจะเกิดความรู้สึกว่าแฟนของคุณมาหลอกมัน มันจะเกิดความรู้สึกว่ามันอยากที่จะถามให้รู้เรื่อง เช่น บ้านที่กำลังสร้างด้วยกัน คือมือที่สามเนี่ย มันอยากจะมาดูคุณจะตายครับไม่ต่างจากการที่เราอยากไปดูมัน แต่เมื่อมาดูเนี่ยคุณต้องฝากความเจ็บปวดไปครับ คุณต้องขยี้แผลกลับไปครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของคุณหลังจากนี้นะ คุณมีหน้าที่เร่งความเจ็บปวดมือที่สามกับรีความเจ็บปวดมือที่สามคุณเป็นผู้ควบคุมครับ ไม่ใช่เป็นเหยื่อ คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง สิบ เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กหกเล่มครับ เล่มที่หนึ่งอีบุ๊กหนึ่งร้อย ประโยคของคนมีเสน่ห์ จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สอง หนึ่งร้อย วิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขา มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มที่สาม หนึ่งร้อย โพสต์ของคนมีเสน่ห์ คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สี่ อีบุ๊กหนึ่งร้อย คำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่ห้า อีบุ๊กหนึ่งร้อย checklist ของคนมีเสน่ห์ คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่หก อีบุ๊กหนึ่งร้อย ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อีบุ๊กทั้งหกชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่ถ้าใคร ซี เอฟ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ สอง ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ ห้า ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ หนึ่ง add line ไอ ดี at love underscore ตองเก้า สอง เมื่อเข้าไปที่ ไลน์ แอดแล้วให้พิมพ์รหัส สองเก้าเก้า สาม บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ สี่ แจ้งสลิปไปที่ ไลน์ แอด ห้า บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้งหกเล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ